ใครอยากเล่นเกมในโรงหนังต้องจัดแล้วครับเรื่องนี้ Hardcore ศาสตร์ สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมไปรับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆคอเป็นหนังแบบผมเองนะฮะก็ในวันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Hardcore Henry หรือชื่อภาษาไทยก็คือ Henry โคตรฮาร์ดคอร์นั่นเองนะครับผมก็มีหลายๆคนนะขอกันเข้ามานานแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ให้ผมเนี่ยรีวิวสักทีอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ต้องบอกว่าผมเนี่ยบ้านนอกนะฮะอยู่ต่างจังหวัดนะฮะก็ไม่ได้มีโอกาสดูหรอกครับรอบพิเศษอะไรแบบนี้ทำให้รีวิวช้าหน่อยก็ต้องขออภัยกันทุกๆคนนะครับผมเห็นว่ารอบพิเศษเนี่ยมีตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วนะครับสำหรับ Hardcore Henry ที่กรุงเทพอะไรประมาณนี้สำหรับเนื้อเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะครับเรื่องราวสมมุติว่าคุณเนี่ยคือชายคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาโดยจำอะไรไม่ได้เลยนะครับโดยที่เมียของเขาเนี่ยเฮนรี่เบนเน็ตเนี่ยเล่าระหว่างต่อแขนต่อขาให้ว่าเพิ่งนำเขากลับมาจากความตายนะฮะนางเอกคนนี้นะครับบอกเราว่าเราเนี่ยชื่อเฮนรี่นะแต่5นาทีต่อมาเนี่ยเฮนรี่ก็ถูกยิงและเมียของเขาก็ถูกลักพาตัวไปนะฮะเขาจึงต้องไปช่วยเธอกลับมาจากอาคารผู้นำทรงอำนาจที่มีกองทัพทหารรับจ้างและวางแผนครอบครองโลกนะและเฮนรี่ยังค้นพบว่าเขาอยู่ในเมืองมอสโกที่ทุกคนอยากฆ่าเขาให้ตายนะทุกคนเลยยกเว้นเพื่อนเขาชาวอังกฤษสุดลึกลับนามว่าจิมมี่นะฮะนำแสดงโดยชาโต้คอปลีนะฮะแม้ไม่แน่ใจว่าชายคนนี้เป็นมิตรแท้หรือไม่เขาก็ต้องร่วมมือไว้ก่อนนะฮะเฮนรี่ก็ต้องร่วมมือกับจิมมี่เพื่อเอาชีวิตรอดจากเรื่องบ้าๆนี้ให้ได้นะและแก้ไขปริศนาตัวเขาเองที่อาจนำไปสู่การค้นพบความจริงที่ไม่คาดถึงนะฮะเรื่องย่อก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหนังเรื่องนี้มาถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูสำหรับผมเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นหนังเอาใจคอแนวเกม FPS ชัดๆเลยว่ะคือทั้งเรื่องเนี่ยหนังจะดำเนินเรื่องแบบมุมมองบุคคลที่1นะลักษณะภาพหรือมุมกล้องอะไรต่างๆต้องบอกว่าเป็นหนังแนวใหม่ที่ทำให้เราเหมือนได้เป็นคนดำเนินเรื่องเองจากตัวเอกอะไรประมาณนั้นนะฮะต้องบอกว่ามันสดใหม่จริงๆสำหรับหนังเรื่องนี้นึกง่ายๆเลยก็เหมือนเรากำลังเล่นเกม FPS เกมหนึ่งผ่านจอลงยักษ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้เราเนี่ยเหมือนได้เล่นเกมอยู่ในโรงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โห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 เหมือนเล่นเกมอยู่อะเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนที่เคยดูตัวอย่าง Hardcore Henry จาก YouTube นะก็แบบดูตัวอย่างแค่ตัวอย่างก็มึนแล้วนะผมว่าคนที่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรระหว่างดูเนาะเพราะว่าคุณเนี่ยน่าจะชินมุมกล้องเหล่านี้อย่างได้สบายๆถ้าคุณเคยเล่นเกมพวก Call of Duty หรือ Battlefield หรือว่าอะไรต่างๆนี่แบบแนว FPS ยิงกันอะไรอย่างเงี้ยดูสบายแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าคนที่ไม่เคยเล่นสัมผัสเกมแนวนี้มาก่อนเนี่ยเข้าไปเจอแบบหนังแนวนี้โอ้โหผมว่าต้องมีมึนมีเมากันแน่นอนอันนี้น่าจะ 100% นะฮะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับคือขนาดผมเล่นเกมแนวนี้จนชินนะฮะมาเจอเรื่องนี้นะครับโอ้โหแอบมึนไม่น้อยกับมุมกล้องบนหัวของนักแสดงอ่ะคือมันสั่นไปสั่นมาจนแบบเหี้ยมึงจะสั่นไปไหนวะไอ้เหี้ยคือมันเป็นมุมมองจากบุคคลที่หนึ่งก็จริงนะฮะแต่มันกล้องมันไม่น่าจะเวียนหัวอะไรขนาดนั้นแบบส่ายไปส่ายมาก็ต้องบอกว่าจังหวะของการขยับตัวเนี่ยมันดูเร็วกว่าในเกมเยอะเลยนะคนที่เคยเล่นเกมมาแล้วมาเจอหนังเรื่องนี้ก็แบบโอ้โหมันเร็วไปอีกระดับทำให้แบบเมาได้ขนาดผมยังเมานิดนึงเมานิดนึงแหละนี่แหละครับน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ๆของคนที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้แล้วมาดูหนังเรื่องนี้นะครับคือแบบ เมาแน่ๆแต่คนที่เคยเล่นเกมแนวเนี้ยโอ้โหมาเจอหนังเรื่องนี้ผมว่าชอบแน่ชอบชอบขนาดผมก็ชอบนะสำหรับฉากแอคชั่นอะไรต่างๆในเกมเนี่ยโอ้โหหยิบยกขึ้นมาได้แบบเหมือนในเกมเลยส่วนเนื้อเรื่องหรือการดำเนินเรื่องเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นที่ดูแล้วผมชอบมากนะคือเราเล่าเรื่องเนี่ยเราจะได้กลิ่นอายเนื้อเรื่องแบบเกมชัดๆอะคือแบบมันเป็นเนื้อเรื่องแบบเกมอะระหว่างดำเนินเนื้อเรื่องไปมันก็ค่อยๆคลี่คลายปริศนาต่างๆเราจะต้องเคลียร์ด่านเหมือนเคลียร์ mission อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเจอลูกน้องบอสไปเจอบอสบอสก็จะโผล่มาเรื่อยๆแล้วแบบตอนแรกๆก็จะสู้บอสไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็แบบวืบวืบไปวืบไปจนไปเจอบอสด่านสุดท้ายอะไรเงี้ยมันเป็นแบบขั้นตอนแบบของการเล่นเกมอะอะไรประมาณนั้นในเรื่องเนี่ยโอ้โหแต่สังเกตนะครับบางฉากอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่สนุกทุกฉากนะมันเหมือนมีฉากเยอะแล้วแบบบางฉากก็เหนื่อยว่ะมันไม่ได้สนุกทุกฉากดูเฉยๆนะครับบางฉากก็ไม่ค่อยลุ้นสักเท่าไหร่นะผมว่ามันเป็นบางฉากมาในเรื่องของนักแสดงนะฮะพระเอกอย่างเฮนรี่เนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะเราไม่เห็นค่าหน้าตาเลยครับก็ไม่รู้จะวิจารณ์เป็นทางไหนนะฮะแต่ที่ผมชอบหลักๆก็จะมี2คนในเรื่องเลยนะครับสำหรับดานิโลโคลอฟสกี้นะฮะไอหมอนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นบอสที่โคตรเท่คือแบบโผล่มาแต่ละฉากนี้ให้ความรู้สึกว่าแม่งโอ้โหมันเป็นบอสจริงๆอ่ะมันเก่งมันเท่ลุคการแต่งตัวอะไรนี่โอ้โหแบบโอ้โหมันเท่ไปไหนวะไอ้เหี้ยมันบอสเท่มากในเรื่องก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าพระเอกของเราเนี่ยมันจะไปสู้ยังไงวะก็พี่แกแม่งมีพลังแบบแมกนีโต้ไอ้เหี้ยแบบโอ้โหปล่อยคนแบบวืบวับวืบวับแต่แม่งไอ้เหี้ยใช้พลังดันเลือดไหลทางปากทางจมูกทั้งนั้นเหมือนแบบต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยเหี้ยพลังกากชิบหายที่มาที่ไปก็ไม่ชัดเจนอีกเหมือนกันนะครับว่าพลังมันได้มายังไงอันนี้ก็ไม่รู้อ่ะเหี้ยไม่รู้ไม่ชัดเจนและคนที่ผมชอบมากเลยต้องขอชมนะก็คือชาโต้คอปลีนะฮะหมอนี่รับบทเป็นจิมมี่หลายบุคลิกที่ดูแล้วฮามากๆคือแบบโผล่มาทั้งงงทั้งฮาคือมึงเป็นใครวะโผล่มาแต่ละฉากเอาแบบเอาความมึนงงมาให้คนดูแล้วแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งทำไมมันมีหลายคนไอ้นี่มันทำไมแบบโผล่มาอย่างมันอย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะไอ้เหี้ยพี่แกลงทุนจริงๆนะฮะแต่งแต่ละลุคนี่แบบไม่ซ้ำกันนะแล้วแบบแต่ละลุคนี่แบบบุคลิกก็ต่างกันแสดงได้เสี่ยมมากก็ขอสรุปสั้นๆง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นหนังแนวใหม่ที่แสดงจากมุมมองบุคคลที่หนึ่งทั้งเรื่องที่ดูแล้วก็สนุกพอได้อยู่นะครับสำหรับผมเนี่ยฉากแอคชั่นอะไรต่างๆมันก็ดู hardcore เลือดสาดสมชื่อดีอะมันดูเหมือนแบบก๊อปมาจากเกมแนว FPS จริงๆกันแบบเห็นแต่มือแล้วแบบหยิบจับปืนจับระเบิดจับอะไรเงี้ยเหมือนเราเล่นเกมแหละก็ดูๆไปมันก็ได้อารมณ์เหมือนเรากำลังเล่นเกมอยู่ในจอยักษ์อะไรแบบนี้เลยนะครับประมาณนั้นเลยคนที่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเนี่ยคงจะชอบใจไม่น้อยกับหนังแนวนี้แน่ๆครับ confirm เพราะว่าฉากแอคชั่นอะไรเงี้ยมันโอเคนะสำหรับคนที่เคยเล่นเกมนะแต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ยังดูแบบยังไม่แต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ยังอ่อนๆไปหน่อยนะสำหรับเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้นะครับมันดูแบบไม่สนุกทั้งเรื่องต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยอะแล้วคนที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนมาเจอหนังแนวนี้ต้องมึนเมาหัวอย่างแน่นอนนะอันนี้ confirm ไว้ก่อนเลยสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผมให้ไปเลยนะครับคะแนน8 เต็ม 10นะฮะถือว่าแบบมันเป็นหนังแอคชั่นที่แบบเป็นแนวใหม่แบบสดใหม่ดีนะครับแบบชอบแล้วแบบเสียงเพลงเนี่ยผมชอบเสียงเพลงประกอบโอ้โหเสียงเพลงแม่งประกอบเจ๋งมากๆแต่ละฉากแบบ ดูแล้วเพลินนะสำหรับหนังเรื่องนี้ไม่มี spoil อีกแล้วนะครับไม่รู้จะพูดอะไรดีหรือว่าจะยกประเด็นไหนมาพูดนะครับเพราะว่ามันอยู่ในหนังหมดเลยคือแบบคนที่ดูหนังมาเนี่ยก็คงจะรู้กันหมดแล้วว่ามันมีเกิดอะไรขึ้นในหนังก็คงไม่เอามาพูดแล้วกันนะฮะก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวนะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทาง Channel YouTube ของผมและกด Like กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่ารู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่กับการพาไปรีวิวหนังเรื่องหน้าสวัสดีครับ